สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ชนะกันเจ้าชายสายเทรดครับผม ใครบ้างครับที่มีปัญหานี้อยู่ว่าติด overtrade แล้วไม่รู้จะแก้ไขปัญหานี้ยังไง overtrade หรือใครไม่เข้าใจนะว่า overtrade คืออะไร มาเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง ใครติดปัญหานี้บ้างครับพิมพ์บอกหน่อยว่าเขามันจะแบ่งเป็น 2 คำเนาะก็คือ overtrade กับ overlot แก้นิสัย overtrade overlot นะครับ overtrade คืออะไร overtrade ก็คือคนที่ชอบเทรดบ่อย เทรดบ่อยๆเนี่ยมันติดเนาะเสพติดโอเคปะ overlot ก็คือคนที่ เทรดล็อตใหญ่เกินตัว ใช่ไหม overlot คือเทรดล็อตใหญ่เกินตัวนะครับ คนที่ชอบ overtrade เนี่ยมันหมายความว่างี้ เทรดแล้วเนี่ยมันรู้สึกไม่พอ เวลาได้กำไรก็แบบเฮ้ยอยากได้อีก อยากเทรดอีก เทรดคู่เดียวไม่พอก็ไปดูหลายๆ คู่ อยากเทรดทั้งวันอยากเทรดไปเรื่อยๆอยากเทรดไปเรื่อยๆใครเป็นงี้บ้างครับพิมพ์บอกหน่อยว่าเขา ดังนั้นแล้วนะครับ ใครที่ติดตรงนี้อยู่ผมแนะนำนะ ว่าให้ทำอย่างนี้ แก้ปัญหานี้นะครับ คือ 1 โฟกัสการเทรดคู่เดียวโอเคปะเทรดแค่คู่เดียวครับมันต้องฝึกก่อน ถ้าคุณเสพติดการเทรด แล้วการเสพติดการเทรดนั้นเนี่ยมันทำให้เราเทรดเสีย เนาะเทรดเสียมากกว่าเทรดได้ แนะนำครับเทรดแค่คู่เดียวก่อน เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเทรดแค่คู่เดียว อย่างที่2ครับ อาจจะเลือกท่าเทรดนะ เอาแบบถนัดสัก 2-3 ท่าพอ ไม่ต้องไปเล่นเยอะ โอเคไหม เลือกท่าเทรดครับ 2-3 ท่า หรืออีกสไตล์หนึ่งนะครับที่ผมชื่นชอบเลยคือ ผมเน้นครับแค่ 3 เทรดแค่ช่วงข่าว ขอถามหน่อยครับว่าใครในที่นี้ครับเรียน Forex เทรดข่าวกัน 102 ไปแล้วบ้าง จะบอกให้ว่ามันเล่นยังไง ผมแก้ปัญหาวิธีการที่ผมเนี่ยชอบ overtrade คืออะไรรู้ป่ะ เป็นเหมือนกันนะ เวลามันเทรดได้มันก็อยากได้อีกจริงป่ะ เทรดได้มันก็อยากได้อีกเว้ย เวลาเทรดเสียมันก็ยิ่งอยากเทรดกว่าเดิมเพราะอยากจะเอาคืน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับในเมื่อเรามีความอยากมากเกินไป มันทำให้เราพลาด ใช่ไหมทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดของเรื่องเนี้ยมันทำให้เราประมาทพอพลาดระบบรวนเลย เคยเป็นอย่างนี้ไหมวิเคราะห์แม่น วิเคราะห์มันได้หมดอะแต่เวลาเทรดจริงๆเราคุม control ตัวเองไม่ได้ มันเพี้ยนครับ แนะนำนะเทรดแค่คู่เดียว การเทรดคู่เดียวมันดีตรงที่ว่ามันสามารถ มันดีตรงที่มัน fix รอบได้ เนาะมัน fix รอบได้ครับ มันไม่ต้องเยอะไง มันคือมันใช้เวลามันรออย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณพยายามหาหาหา มันเหมือนเราไปล่ามัน แล้วมันจะเหนื่อย มันจะรู้สึกแบบมันเค้น มันบีบเค้น จิตใจคุณจะไม่ค่อยได้พักนะครับ แล้วสุดท้ายมันจะพลาด แนะนำนะ คุณเทรดแค่คู่เดียวนะครับ ต่อไปเลือกท่าเทรด 2-3 ท่าพอ ถ้าเกิดคุณเรียน 102 กับผมนะครับ อาจจะเนี่ย 102 กับ 103 เนาะ เล่นแค่นี้ก็พอแล้ว retest กับจังหวะน้ำตก อีกอันนึงถ้าเกิดเห็นจังหวะ combo นะครับ ก็เล่น combo ซะ เล่นแค่นี้ ไม่ต้องไปอะไรมาก เนาะและผมชอบมากๆเลยนะครับ สุดท้ายก็คือเทรดข่าวเท่านั้น และตอนนี้ครับผมอัปเดตไปแล้วใช่ป่าวว่า วิธีการใช้เทรดข่าว กับ skill ใน 102 ทำยังไงไหนใครเรียนอัปเดตในเทรดข่าวไปแล้วบ้าง พิมพ์บอกหน่อยว่าเรียนแล้ว เรียนอัปเดตไปยัง ใช้แค่นี้ ใช้แค่นี้ครับ ใช้เทรดข่าวบวก 102 เวลาข่าวมา คุณเชื่อไหมว่าผมไป backtest มาให้เว้ย ไป backtest มาให้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ เป็นอย่างนี้ เทรดข่าวอย่างเดียวนะ เดือนหนึ่ง12 ครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ win 11 loss 1 อย่างเงี้ยดีปะถ้าใช้ skill เทรดข่าวบวก 102 เนี่ยไป backtest มาให้ 12 ครั้งครับ win 11 loss 1 อย่างนี้ดีไหม โคตรดี ผมมองเลยนะว่าการเทรดเนี่ย มันคือการที่ทำยังไงก็ได้ให้เรามีกำไรมากกว่าขาดทุนจริงป่ะครับ และทำให้เราเหลือๆด้วย ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการเทรดไม่ใช่การเทรดบ่อย ไม่ใช่การเทรดทุกวัน แต่มันคือการเทรดยังไงให้มีประสิทธิภาพที่สุด พิมพ์ทุกคนพิมพ์สิ่งนี้มา โฟกัสการเทรดที่มีประสิทธิภาพ มันไม่ใช่เน้นถี่ครับ เน้นถี่แต่ไม่มีประสิทธิภาพอะเวลาเสียทีนึงมันเจ็บ เน้นทำยังไงก็ได้ให้มันมีประสิทธิภาพในการเทรดมากที่สุด ทำไมผมถึงชอบเทรดข่าวรู้ป่ะ เพราะว่ามันใช้เวลาแค่นี้ 15 นาที แต่กำไรพันจุดนะ ใช่เปล่า ชอบแบบนี้ไหม15 นาทีกำไรพันจุด ชอบไหมครับ ถ้าชอบพิมพ์บอกด้วยว่าชอบ เนี่ยมันเป็นอะไรที่บอกเลยว่ามีประสิทธิภาพมากๆ มีประสิทธิภาพมากๆ เดี๋ยว backtest ให้ดู เดี๋ยว backtest เทรดข่าวให้ดู เนี่ยเมื่อวานมาเทรดนะ AUD กำไรปังๆไงครับ เดี๋ยวดูนะเทรดข่าวประยุกต์กัน 102 มันเป็นยังไงนะครับ ใครอยากดูบ้าง เดี๋ยวทำให้ดู อ่ะดูนะ เดี๋ยวไปที่หน้าจอคอม ผมจะให้คุณดูนะว่าสมมุตินะเราเทรดข่าว Nonfarm เนาะ แค่คุณได้ไปข่าวเดียวอะ work มากเลย อ่ะดูนี่นะครับ วันที่ 3 เดือนนี้เนาะ Nonfarm เวลา 1 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวผมจะพาคุณย้อนไปดูสิ่งนี้อีกหนึ่งครั้ง และตรงนี้นะครับผมสอนไปแล้วในคลาส Forex เทรดข่าวนะดูนะ ข่าว Non Farm ข่าวนี้ออกประมาณกี่โมง ออกประมาณทุ่มครึ่งใช่ป่ะตอนนี้นะครับ กราฟอยู่ประมาณ5 โมงครึ่งเดี๋ยวผมพาคุณดูฟังที่โค้ชอัปเดตในกลุ่มจังหวะดีมาก ใช่ แต่มาดูแบบนี้ครับ มาดูตรงนี้แล้วคุณจะแบบว้าวซ่า ดูความรู้ประยุกต์นะ เวลาใช้แรงข่าวผสมกับ Forex 102 นะครับ มันเป็นอย่างนี้ ก่อนที่ข่าวจะมาคุณต้องไปหาโซนก่อน เห็น M นี่ป่ะ และคุณรู้นะครับว่าข่าว Non-Farm เนี่ยระยะประมาณกี่จุด รู้ไหม ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 เราสามารถลองเล็งๆขึ้นมาก่อนว่าเฮ้ยจังหวะ retest ตรงเนี้ย retest M ตรงเนี้ย ถ้าเราบวกระยะขึ้นไปประมาณสัก 2,000 จุดอ่ะมันกำลังดีไหม เนี่ยครับลองบวกระยะขึ้นไปก่อน เล็งๆไว้เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะเป็นตำแหน่ง pending sale อันนี้สอนให้แล้วนะในForex เทรดข่าวนะครับ การประยุกต์ใช้เทรดข่าวกับ 102 ดีมาก โอเคเนี่ย อันนี้คือเราสามารถวางโซนได้เลย ใครที่อยากจะเทรดข่าวแต่แบบไม่อยากจะกดตามหน้างานสามารถวางโซนเล่นก่อนได้นะครับ แล้วมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ตอนนี้ครับเวลาประมาณ 5:30 เนาะไปดู แท่งนี้ครับจะเป็น 6 โมงเย็น 6:30 1 ทุ่ม และปึ้ง เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหม ชึบชึบ จบใน 30 นาทีครับกำไรกี่จุด กำไร1,000 จุดใน 30 นาที work ไหมครับ ถ้า work พิมพ์บอกได้ว่า work ดักโซนเล่นได้เลย และเนี่ยคือการเทรดที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับ ทีเดียวจบเลิกเล่น ปิดจอถอนกำไรไปนอน <laughs> ไปใช้ชีวิต นานๆทีมาเทรดอย่างเงี้ยแต่ว่าโอ้กำไรเป็นกอบเป็นกำครับ เล่นแบบมีประสิทธิภาพเล่นแบบจังๆ โดนๆมีมากกว่านี้นะครับใน Forex Trade ข่าวเนาะแล้วก็ตอนนี้อัปเดตไปแล้วใช่ป่ะ แล้วก็กำลังจะมีอีก3 คลิปนะครับที่ผมไปเนี่ยทำ back test ตรงเนี้ย ของเดือนนี้ทั้งเดือนเลยผมไปทำ back test ให้มาหมดแล้วนะครับกำลังจะจ่อลงคลิปให้ ใครเรียน Forex Trade ข่าวเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้สิ่งนี้ไป เป็นไงบ้าง work ไหมแบบนี้15 นาทีแรกก็เนี่ยแค่ 15 นาทีก็โอ้โหกำไรเป็นกอบเป็นกำอ่ะมันลากกลับมาที่เดิมเลยดิ ปึ๊บปึ๊บแล้วร่วง work นะครับ อ่ะโอเค มาช่วงสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมีช็อตเด็ดมาก่อนนะครับ เขาแบบว่าคนนี้เนี่ยเขาขอมานานแล้วนะฮะ คือ <laughs> นี่ครับนี่ครับ อ่ะถ้าเกิดคุณได้มาเรียนนะครับใน Forex 102 เนี่ย คุณจะเจอกับบุคคลคนนี้ เขาบอกว่าโค้ชครับ อย่าลืมเอาผมไปโฟใน Facebook นะฮะ YouTube ด้วยนะว่าสิทธิ์ชนะกันขั้นเทพพอร์ตโต 300% นะครับผมก็ขอเสียงปรบมือให้กับเขาด้วยนะครับ ปรบมือหน่อยฮะน้องแม็กนะครับ ก็โอเค ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ตั้งใจเนาะแล้วก็เรียนกับผมเนี่ยในหลาย ๆ คอร์สเลย หรือแทบจะทุกคอร์สด้วยซ้ำนะแล้วก็ตั้งใจว่าจะปั้นพอร์ตนะครับเขาเริ่มจาก 100 ดอลลาร์นะตอนนี้ก็บวกไปแล้วนะครับ300 ดอลลาร์ทำให้มี 400 ดอลลาร์นะครับ ก็แต่งตั้งให้บุคคลคนนี้ครับ ผมแต่งตั้งให้บุคคลคนนี้เป็น หัวหน้าห้องหัวหน้าห้องในกลุ่ม LINE นะครับ มันดีนะเวลาที่ในกลุ่ม LINE เนี่ยเรามีคนคอยช่วยกันถามช่วยกันตอบนะครับ น้องคนนี้เป็นคนที่ อัธยาศัยดี เป็นคนที่ตอบอะไรแล้วมันดู soft นะครับ ตอบแล้วมันดูละมุนดูดีทำให้ไม่ไปเหมือนกับไปกวนตีนใครนะครับทำให้บรรยากาศในห้องไลน์เนี่ยมีความสุขเนาะน้องคนนี้เขาดีมากนะครับ แล้วก็ เวลาวิเคราะห์กราฟอะไรเงี้ยเนื่องจากเขาเรียนจนเขาแม่นและก็เลยช่วยเหลือคนในกลุ่มได้นะครับ ดังนั้นใครที่เข้ามาก็สามารถที่จะพูดคุยกันในกลุ่มได้เนี่ยเราก็ช่วยกันถามช่วยกันตอบเนาะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับมีน้องแม็กมีน้าออสอะไรเงี้ยเนี่ยมีน้าออสช่วยกันมีพี่เสือมีหลายๆคนเข้ามาเนาะเนี่ยคุณแม็กนะครับนะดีนะคนนี้เขาก็บอกเนี่ยใครที่เข้ามาแล้วก็คุยกันนะในกลุ่มเราคุยกันได้มีอะไรก็ถามตอบถามตอบกันนะครับ โอเคเป็นไงบ้างน้องแม็ก จริงไหมน้องแม็ก <laughs> คนนี้นะฮะแม็ก เนี่ยครับก็เนาะเขาชอบมาวิเคราะห์กันประมาณนี้นะ เนี่ยมา buy โอ้โห buy zone ของเขาแม่นยำมากนะฮะในที่ผ่านมากำไรกันแบบ กำไรกันดีมากโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ทำให้หลายๆคนในกลุ่มก็มีกำไรกันเนาะ